มาต่อกันที่หุ้นไทยกันสักหน่อยนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยก็ปรับตัวลงเช่นเดียวกับตลาดหุ้นโลกนะคะหลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วหุ้นไทยจะเป็นอย่างไรต่อไปล่าสุด 1,466 จุดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเรามีมุมมองนะคะจากนักวิเคราะห์หลายค่ายนะคะเริ่มจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะที่บอกว่าไม่น่าหลุด 1,420 จุดนะคะสาเหตุสำคัญนะคะก็เพราะว่าประเด็นแรกเลยเนี่ยเราจะเริ่มมีการฉีดวัคซีนกันแล้วในช่วงตรุษจีนแล้วก็วาเลนไทน์ก็คือในอีกประมาณสัก1สัปดาห์ข้างหน้านี้นะคะ2คือน่าจะเห็นฟันด์โฟลว์จากฝั่งสหรัฐมาเอเชียมากขึ้นและ3นะคะเราน่าจะเห็นดาวไซด์ค่อนข้างจำกัดนะคะเช่นเดียวกับมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์โนมูระค่ะที่บอกว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดัชนีน่าจะยืนได้เหนือ 1,380 ถึง 1,420 จุดส่วนแนวต้าน 1,500 จุดค่ะซึ่งก็ต้องลองดูนะคะว่าในมุมของการลงทุนในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรท่ามกลางข่าวความหวังเรื่องวัคซีนที่เพิ่มขึ้น
นะอ่ะทีนี้อยากรู้ว่าเดือนแห่งความรักกุมภาพันธ์แบบนี้นะครับหุ้นจะเคลื่อนตัวอย่างไรวันนี้นะครับอยู่กับเราในสายแล้วนะครับผอ.อาวุโสนะครับฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์ของบล.กสิกรไทยคุณสรพลวีระเมธีกุลคุณสรพลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณเฟิร์นคุณวิทย์แล้วก็แฟน The Standard Wealth ทุกท่านครับ
ขอบคุณค่ะทีนี้ The Standard Wealth เนี่ยเราตั้งคำถามกันเยอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องของตัวหุ้นไทยเพราะว่าถ้าย้อนกลับไปดูนะคะเดือนมกราคมเนี่ยนักลงทุนสถาบันขายสุทธิเนี่ยนะคะกว่า 16,000 ล้านบาทนักลงทุนต่างประเทศก็ขายไปหมื่นล้านบาทมีรายย่อยเนี่ยเก็บไป 27,000 ล้านบาทประเมินยังไงบ้างคะกับเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ครับจริงๆก่อนอื่นขอแตะไปในฝั่งของนักลงทุนสถาบันก่อนละกันนะครับ คือผมว่าภาพต่อจากนี้เนี่ย นะครับ3ปี5ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับเราอาจจะไม่สามารถคาดหวังเม็ดเงินจากนักลงทุนสถาบันเหมือนในช่วง5ปี7ปีที่ผ่านมาได้ นะครับเนื่องจากในส่วนของการปรับกฎเกณฑ์ตัวLTF
ค่ะ
นะครับมันทำให้มีเม็ดเงินเนี่ยเข้ามาในตลาดเนี่ยลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
โอ้โห
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ค่ะ
คนขับเคลื่อนหลักๆต่อจากนี้เนี่ยผมว่ามันจะเป็น ไม่ได้เป็นสถาบันเป็นหลักเหมือนในอดีต นะครับสำหรับในเดือนกุมภาพันธ์นะครับเราประเมินว่า เอาจากสถิติก่อนนะครับจากสถิติเนี่ยเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็น1ใน3เดือนที่มีความผันผวนสูงที่สุด ในฝั่งของตัวตลาดหุ้น
อือหือ
นะครับและถ้าเราเทียบสถิติ หลังปีการเลือกตั้ง นะครับทุกๆเดือนกุมภาเนี่ยผลตอบแทนก็จะต่ำที่สุดเช่นเดียวกัน
อ๋อค่ะ
นะครับอันนี้คือในฝั่งของอเมริกา
อืม
นะครับแต่ว่ากลับมาในฝั่งบ้านเราเนี่ยเราประเมินภาพ ตรงนี้มันจะคล้ายๆกัน นะครับกล่าวคือ ในช่วง3เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ SETindex เนี่ยปรับตัวสูง ขึ้นมาประมาณ 25% นะครับโดยเฉพาะ SET50 นะครับเราประเมินว่าในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเป็น
ค่ะ
ช่วงของการปรับฐาน
อือหือ
นะครับแต่เรามองว่าการปรับฐานเนี่ยเป็นโอกาสในการซื้อในระยะยาว
อืมค่ะ
นะครับซึ่งเราประเมินกรอบของการปรับฐานตรงนี้เนี่ยอยู่ที่บริเวณ 1,444 จุดและ 1,410 จุด
ค่ะ
อือหือ
นะครับซึ่งถ้าสัปดาห์นี้ลงไป2บริเวณตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าแกว่งอยู่ 1410 ถึง 1444 เนี่ยนะครับเรามองเป็นโอกาสในการซื้อ
ค่ะค่ะ
นะครับและถามว่าภาพใหญ่ตอนนี้เนี่ย ต้องบอกว่าหลายๆอย่างเนี่ย มันคลุมเครือ
อืม
อืม
นะครับหนึ่งเลยคือวัคซีนเนี่ย มันก็ยังมีความคลุมเครืออยู่ นะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ย AstraZeneca เนี่ยก็ได้ delay ในการส่งมอบให้กับยุโรปนะครับและต่ำไปกว่าเป้าเกือบ
อืม
50%
อือฮึ
นะครับสองเลยเนี่ยนะครับในเรื่องของฝั่งของตัว
ค่ะ
นโยบายการเงินเนี่ย
อืม
ตอนนี้มันยังไม่มีความชัดเจนมากนัก
อืม
นะครับคือตอนนี้ประธานเฟดถึงแม้จะบอกว่า ยังไม่มีนโยบายในการ ลดขนาดงบดุล นะครับแต่มีกรรมการเฟดบางท่านเนี่ย นะครับอย่างที่แอตแลนตากับที่ดัลลัสเนี่ยก็ได้ออกมาให้ความเห็นว่าถ้านโยบายการกระตุ้นเศรษฐกิจของไบเดนประสบความสำเร็จเนี่ย มีโอกาสสูง
ค่ะ
ที่จะเกิดการ ลดวงเงินการเข้าซื้อพันธบัตรเนี่ยในไตรมาส 4 ปีนี้เลย
อืม
นะครับรวมถึงนักเศรษฐศาสตร์นะครับในบลูมเบิร์กนะครับมีการสอบถามไปนะครับตอนนี้เกือบ 25-30% ก็มองไปเป็นแบบนั้นเช่นเดียวกัน
อืม
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราลองอิงจากปี 2013 ที่มีการเริ่มส่งสัญญาณ นะครับเราจะเห็นเลยว่าณเวลานั้นเนี่ย dollar index เนี่ยจะแข็งค่าขึ้นมาอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
อืม
นะครับค่าเงินในตลาดเกิดใหม่เนี่ยปรับตัวลงมาประมาณ 13% แล้วก็ตลาดหุ้นเกิดใหม่เนี่ยปรับตัวลงมาประมาณ 10% ส่วน bond yield เนี่ยเด้งไปประมาณ100 bip
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าภาพตรงนี้เนี่ยมันยังมีความไม่ชัดเจนอยู่ นะครับแล้วผมว่ามันจะไปชัดเจนอีกทีนึงเนี่ยคือประมาณช่วงเดือนมิถุนายน
อือฮึ
โอ้ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเดือนกุมภาเนี่ยผมต้องบอกว่ามันเริ่มรับข่าวบวกไปพอสมควร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในเดือนกุมภาเนี่ยจะเป็นเดือนที่หุ้นใหญ่เนี่ยอยู่ในช่วงของการปรับฐานอยู่
ค่ะ
ครับ
แต่เรามองเป็นโอกาสในการซื้อนะครับเพราะว่าเรามี
อืม
set target 12 เดือนข้างหน้าของเราเนี่ยนะครับอยู่ที่ 1,610 จุด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้ามันปรับลงไปใกล้ๆกับ 1,400 upside จะเปิดขึ้นมามากกว่า 15% ผมว่ามันเป็นระดับที่เริ่มน่าจูงใจกลับเข้าไปสะสมอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับคุณสรพลครับผมเชื่อว่าความไม่แน่นอนความเสี่ยงเนี่ยเราพูดค่อนข้างเยอะละปัจจัยหนุนหุ้นไทยมีอะไรบ้างครับ
อืม
ปัจจัยหนุนสำหรับหุ้นไทยเนี่ยผมมองว่าหนึ่งเลยคือเป็นภาวะของเศรษฐกิจ นะครับที่ต้องบอกว่าปัจจุบันตอนนี้เนี่ยกลุ่มหนึ่งกลุ่มเลยเนี่ยที่คนมีมุมมองเชิงลบกับมันเยอะมากแล้วล่าสุดเนี่ยปรับตัวออกมา งบออกมาไม่ได้แย่อย่างที่ประเมินไว้เนี่ยนะครับนั่นคือกลุ่มธนาคาร
อืม
นะครับผมเชื่อว่ารอบนี้ถ้าจะให้ SETindex ปรับตัวขึ้นมาเนี่ยมีเพียง2กลุ่มที่จะดันดัชนี คือกลุ่มพลังงานและกลุ่มธนาคารกลุ่มอื่นๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นค้าปลีก ICT เนี่ยผมว่ามันยังไม่ใช่รอบของมันครับ
ค่ะ คุณบอมมองว่านี่เป็นฟองสบู่แตกแล้วหรือยังคะหรือแค่ปรับฐานในช่วงสั้นและจะลงไปลึกแค่ไหน
ผมมองเป็นการปรับฐาน
อืม
นะครับแต่ว่าคีย์หนึ่งเลยที่จะทำให้ภาพทุกอย่างที่ผมพูดไปแล้ว ผิดคาดเนี่ย
อืม
อืม
แล้วผมเชื่อว่ามันจะเป็นฟันเฟืองที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ย คือค่าเงินดอลลาร์
อ่าฮะ
อืม
เพราะตอนนี้เนี่ยทุกๆคนเนี่ยนะครับ 80% เนี่ยประเมินว่าดอลลาร์ปีนี้เนี่ย เป็น bearish
ค่ะ
เป็นการอ่อนค่า
อ่อน
นะครับแต่สมมุตินะครับว่ามันมีการ ผิดทางขึ้นมาแล้วดอลลาร์เนี่ยนะครับได้ผ่านจุดต่ำสุดในช่วงเดือนที่แล้วไปเนี่ยแล้วกลับมาแข็งค่าขึ้นมาอย่างมีนัยยะเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับผมเชื่อว่าภาพของการลงทุนใน emerging market ปีนี้เนี่ยจะไม่ได้สดใสเหมือนที่หลายๆคนประเมินไว้ครับ
อืมนะฮะ
อืม
มานิดนะครับเมื่อสักครู่นี้บอกว่าตลาดในช่วงนี้เนี่ยไม่ได้ถูกขับเคลื่อนโดยนักลงทุนสถาบันพูดง่ายไม่ได้ถูกขับเคลื่อนโดย heavyweight นะฮะถามเป็นความรู้แล้วตอนนี้ขับเคลื่อนโดยปัจจัยอะไรเป็นสำคัญครับ
ครับ จริงๆคือผมเชื่อว่าเป็น นักลงทุนต่างชาติเป็นหลัก
อืมอืม
นะครับคือจริงๆนักลงทุนต่างชาติเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีการปรับพอร์ตแล้วก็เข้ามา wedge ในกลุ่ม value play แล้วก็ฝั่งของ emerging market ค่อนข้างเยอะ
อืม
แต่เพียงแค่ช่วงนี้เขาชะลอไปส่วนหนึ่งเพราะว่า dollar index เนี่ยกลับมาแข็งค่า
อ๋อฮะ
นะครับรวมถึง บางประเทศในฝั่งของ emerging market เนี่ยนะครับมีการกลับมาเกิด second wave ค่อนข้างเยอะ นะครับจริงๆนะในภูมิภาคเอเชียเนี่ยก็มีไทยนะครับมีอินโดมีมาเล
อืม
นะครับที่กลับมาติดพร้อมๆกันนะครับแต่เราประเมินว่า
ค่ะ อืม
รอบนี้ไม่ได้น่ารุนแรงเหมือนรอบเดิมเพราะฉะนั้นเรามองเป็นเพียงแค่การชะลอ
อืม
แค่เม็ดเงินไหล ฟันโฟน่าจะเป็นการชะลอในระยะสั้นเฉยๆครับ
ค่ะค่ะทิ้งท้ายสั้นๆแนะนำนักลงทุนนิดนึงค่ะคุณบอม
คือจริงๆภาพตรงนี้นะครับเราประเมินว่า บริเวณ 1,410 จุดถึง 1,444 จุดเนี่ยในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเป็นโอกาสในการเข้าซื้อนะครับแต่หากว่าใครจะลงทุนเป็นโมเมนตัมระยะสั้นๆเนี่ยผมเชื่อว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอาจจะยังไม่ใช่รอบใหญ่ของการลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่
อืม อืม
จริงๆตอนนี้เนี่ยในเดือนมกราเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าถึงแม้หุ้นใหญ่จะมีการปรับฐานเนี่ยแต่หุ้นขนาดกลางนะครับไม่ว่าจะเป็น Russell ไม่ว่าจะเป็น SET หรือว่า MAI บ้านเราเนี่ย
อืม
outperform SET 50 ขึ้นมา
ค่ะ
อืม
นะครับ
อือฮึ
ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับเราประเมินว่า ภาพตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ยังจะต่อเนื่องจนถึงเดือนกุมภาได้เพราะว่ามันเป็นช่วงของการรายงานผลประกอบการหุ้นใหญ่ด้วยนะครับหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่เรายังคิดว่ายังมีความน่าสนใจเนี่ยหนึ่งเลยคือกลุ่ม
ค่ะ อ่าฮะ
Finance
อืม
นะครับเรา มองเป็นตัว MTC นะครับตัวชัยโยและตัว JMT
ค่ะ
นะครับกลุ่มเครื่องดื่ม นะครับเรายังมีมองเชิงบวกสำหรับตัวคาราบาวอยู่
อืม
นะครับตัว UPlay นะครับตัว
ค่ะ
BLA นะครับประมาณนี้ครับ